สวัสดีค่ะ ยามบ่ายแบบนี้นะคะ เอ็มพาชมรถเข้าใหม่แก้ง่วงนะคะ จัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะกับ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็น สี่ ประตูค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็น Prerunner ยกสูงเลยค่ะ กระจังหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ ไฟดวงลูกแก้วไฟ Daylight ชัดๆค่ะ ป้ายภาษีคันนี้ต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ หมดพฤษภาหกเจ็ดค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัว G มาด้วยเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดแบบนี้ค่ะ แอร์แบบนี้ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ได้เลย แล้วก็อันนี้เชื่อมต่อเพลง YouTube จุก Spotify ได้หมดเลยค่ะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้จะเป็น ข้างหน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะคะ ด้านหลังก็มีแอร์อย่างนี้เลย เย็นๆฉ่ำๆนะคะ เบาะหนัง ใส่คาร์ซีทได้เลยค่ะ ปลอดภัยนะคะ รถทำมาหากินขนของจัดไปเลยนะคะ กับ Toyota Hilux Revo สี่ ประตู Prerunner นะคะ ตัวนี้ สองจุดสี่ จี ตัวท็อปจัดไปค่ะ กล้องมองหลังชัดๆแบบนี้นะคะ เขาได้เอ็มพาดูฝาหลังค่ะ รถมาแบบนี้แบบไม่ได้ล้างให้เห็นแบบสดๆหน้างานกันเลยนะคะ จัดไปนะคะ จัดไป ราคาพิเศษจัดไปเลยค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรค่ะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ เอ็มพูดเสมอค่ะว่ารถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ ไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถยึดนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะ ที่ปล่อยกับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชนนะคะ พอครบสัญญาก็จะเข้าที่โกดังเราเลยค่ะ สวยๆตัวท็อปแบบนี้นะคะอ่ะจัดไปพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ็มพาดูสำเนาเล่มนะคะ รถยนต์มือเดียว รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล ราคาพิเศษวันนี้ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดให้เลยพิเศษ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวยๆแบบนี้จัดให้นะคะ ส่งนะคะประมาณ เก้าพัน ค่ะ ตรงสติกเกอร์ตรงนี้เอ็มลอกออกให้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อาจจะมีรอยแบบ แต่มันก็มองไม่เห็นนะคะ ไม่เยอะนะคะ รถมือสองของเราเช็คประวัติได้เลยเข้าศูนย์ตลอดค่ะ มาดูยางกันหน่อยค่ะ ยางสัปดาห์ที่ สี่ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ อาเอ็มให้ดูดอกยางลึกๆเลยค่ะ ตอนนี้เอ็มสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ให้ฟังเสียงเครื่องเลยดีเซลไม่ดังนะ โอเคค่ะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเอ็มได้เลยนะคะอ่ะราคาพิเศษอีกทีค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับรถ สี่ ประตูพรีรันเนอร์ยกสูงตัว G ตัวท็อปจัดไปค่ะ โอเคค่ะ ถ้าซื้อสดราคานี้รวม แวต ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูเลขคัสซีกันหน่อย ไม่มีสนิมนะคะ พาชม ไม่มีสนิมนะคะ อันนี้กุญแจสองดอกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ